สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวสอนพาเลาะอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสอนก็บ่ได้พาเลาะดอกเนาะ สิเฮ็ดเมนูย้างปลาหมึกเนาะมื้อนี้ บ่าวสอนก็พอดีสั่งปลาหมึกมาเนาะโลหนึ่ง กินสามคนคือเก่าเลยเนาะพ่อแม่ สิดึงครีมออกเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สิล้างให้มันออกเบิดเลยเนาะเพราะว่ามันจั่งบ่หยาบบ่แยน บ่แยะเนาะ ดึงให้ออกก่อนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็ล้างแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิเอือบก่อนเนาะ บ่าวสอนก็สิดึงหนวดดึงหัวมันออกก่อนเนาะ ได้แล้วเนาะแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิเอาก่อนเนาะ ก็สิมีตำกระเทียมบ่าวสอนตำมาแล้วเนาะ ก็ใส่แป้งนัวหน่อยจักหน่อยเนาะ บ่าวสอนก็สิใส่ซอสหอยเนาะ
สะหวันนะเขตเนาะขาดน้ำมัน
ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิเอาไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เอือบได้แล้วเนาะพ้อแม่พี่น้อง ก็สิหน้าตาสิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็สิเฮ็ดแจ่วก่อนเนาะพ้อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิแกะผักเทียมก่อนเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้มันมีกาบผักเทียมนำ บ่าวสอนก็สิแกะออกเบิดจั่งสิตำเนาะ อ่าประมาณแล้วเนาะ
ไม่เป็นหยังไปดูหน้า
แต่แก้ว มาเสียเมียมัน
ไม่หยังเล็กบ่
ในเบิ่ง เที่ยวบ้าน
ดูเงิน
อืม
เล็ก มีแต่เจียวสี น้ำมันมีบ่ในรถ
อืม
จักรยานนะ
เทียมก็พกออกแล้วเนาะพี่น้อง
ใส่ปลาแดก
ตอนนี้บ่าวสอนก็ สิปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิตำแจ่วส้มหวานๆพี่น้องมื้อนี้ ใส่น้ำตาลจักหน่อย ประมาณนี้เนาะ
ทุกคนที่เลย
ใส่ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะ นาวก็มักเบิดเนาะ
นี่ใช้กล้องหลุด
ตอนนี้ก็ปรุงแล้วเนาะไปพี่น้อง พอดีแล้วเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ
มอเตอร์ไซค์เอามาเลย เขาแข่งกันมาประมาณ
ตอนนี้บ่าวสอนก็
ตามไม่ได้
สิปิ้งปลาหมึกเนาะบัดนี้ หมึกก็หมักไว้โดนแล้วเนาะ
เราตามเลยจักเลย เอาเลย
ตอนนี้บ่าวสอนก็ย่างหมึกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อหมึกโลหนึ่งเนาะมื้อนี้พอดีว่าตอนแลงก็สั่งโทร ให้เขามาส่งให้เนาะ ก็ได้ว่าย้างปาหมึกมื้อนี้ นี่บ่าวสอนก็ ปิ้งสุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็สิซอยประมาณนี้แหละเนาะ ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ กับแจ่วนี่เนาะ บ่าวสอนก้อยแล้วเนาะ กินแบบง่ายๆเนาะมื้อนี้ ตอนนี้บ่าวสอนก็ เฮ็ดแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเนาะมื้อนี้ก็กินแบบง่ายๆเนาะ ปิ้งย่างปลาหมึกแล้วก็ตำแจ่วเนาะมื้อนี้ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ไปกินนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้ ย่างปลาหมึกกับตำแจ่วเนาะมื้อนี้กินแบบง่ายๆเนาะมากินนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาวันนี้บ่าวสอนก็กินอิ่มแล้วเนาะพ้อแม่พี่น้อง เฮ็ดเองกินเองเนาะ มาวันนี้บ่าวสอนก็บ่มีหยังหลายเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อๆไปเนาะพ้อแม่พี่น้อง ถ้าหากว่าบ่าวสอนเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ บ่าวสอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สบายดี